อืม ก็ จบไปเรียบร้อยฮะสำหรับเกม ในวันอาทิตย์นะฮะสามทุ่มแมนยูไนเต็ดเราก็เปิดบ้านตอนนี้ยังเสมอกับไบรตันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะก็ ตอนแรกเอาจริงก่อนเริ่มเกมเนี่ย กลัวอย่างเดียวกลัวนักเตะแม่งล้าไงเพิ่งจะเตะมาเมื่อคืนวันพฤหัสนี้เองแล้วก็พักอยู่ประมาณ วันกว่าๆประมาณวันสองวันน่ะก็เตะอีกแล้วครับไบรตันจริงๆไบรตันเขาก็เตะมาวันก่อนเหมือนกันแต่ว่าดูสภาพแมนยูตัวเลือกมันดูน้อยกว่าไบรตันเนาะก็เลยกลัวเรื่องความล้านะที่นักเตะแมนยูมันแบกมาในช่วง เอ่อเกือบ สองเดือนที่ผ่านมานะ <coughs> ก็ เห็นสิบเอ็ดตัวผู้เล่น ผมเชื่อว่าก็ทางอโมริมเลือกตาม ฟอร์มแล้วก็เลือกตามสภาพนักเตะแหละเพราะว่า เซนเตอร์สามตัวลิซาโดมาร์ติเนสได้พักนะแล้วก็ส่งเลนิโยโรลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ซ้ายฮะที่เหลือยังเป็นแม็กควายกับเดลิกเหมือนเดิม วันนี้วิงซ้ายก็ได้ดาโลกลับมานะหลังจากที่เกมที่แล้วโดนแบนไป วิงขวาก็เป็นมาสลาวีเหมือนเดิมคู่กลางโอกาเต้เมนูเหมือนเดิมแล้วก็คู่เกมรุก อ่าก็เป็นบรูโน่แล้วก็อามัดวันนี้หน้าเป้าเปลี่ยนฮะเป็นโจชัวเซอร์ซี่หลังจากที่ไอ้ ลาสมุทฮอยลุนแม่งได้โอกาสลงเป็นตัวจริงมา หลายๆเกมหลังแล้วก็ ไม่ค่อยทำประโยชน์ให้กับทีมเลยวันนี้ก็เลยเป็นเซิร์ซี่ที่ออกเป็นตัวจริงครึ่งแรกที่จบไปเนี่ย แมนยูเสียประตูก่อนนะตั้งแต่นาทีที่ประมาณนาทีที่สี่ที่ห้าเนี่ยจาก น่าจะเป็นการบุกครั้งแรกของ ไบรตันเลยเพราะว่าช่วงแรกแมนยูก็พยายามที่จะครอบครองบอลเก็บบอลได้แต่ว่าพอเสียบอลให้ไบรตันปุ๊บเขาโยนยาวปุ๊บมาทางฝั่งไอ้มิโตมะมิโตมะเช็คลายล้ำหน้าไม่ล้ำเว้ยเฮ้ยแม็กควายแม่งยืนต่ำกว่ามิโตมะวิ่งปลื้ดเข้าไปมาสลาวีวิ่งไม่ทันแล้วก็ปาดไปหน้าโกแล้วก็เป็นมินเตยที่เข้ามาชาร์จให้ ไบรตันนำ หนึ่งศูนย์ ครับโคตรเร็วบอกเลย ตั้งแต่นาทีที่ห้าครับคือผมคิดใจแม่งเอาอีกแล้ววะ เสียก่อนอีกแล้วเสียไวอีกแล้วด้วยเออเป็นอะไรไม่รู้แมนยูชอบเสียประตูไวแล้วก็ หลังจากนั้นรูปแบบการเล่นของไบรตันก็เหมือนแบบ ลงไปเล่นประคองในแดนตัวเองคือปล่อยให้แมนยูครองบอลเคาะบอลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยถ้าบอลยังอยู่ในแดนแมนยูคือไบรตันเขาก็จะค่อยๆค่อยๆขยับ ค่อยๆขยับ ตัวรุกของเขาขึ้นมาเนาะไอ้เวลเบกเจาเปโด ก็ค่อยๆวิ่งไล่มาเรื่อยๆดังนั้นแมนยูมันก็ขึ้นลำบากแล้วไบรตันเองก็ถอยไปเล่นเกมในแดนของตัวของตัวเองเนี่ยค่อนข้าง แน่นประมาณหนึ่งเลยทำให้ ก่อนที่แมนยูจะได้ประตูตีเสมอ โอกาสเนี่ยก็ค่อยๆเคาะบอลไปค่อยเคาะบอลกันมาพอเหม่อไม่ได้ด้วยนะ พอเหม่อปุ๊บไอ้ไบรตันแม่งรอจะฉกบอลจากนักเตะแมนยูไนเต็ดเลยจะเห็นว่า หลายๆจังหวะบางทีไอ้มาร์คลาวีช้าก็โดนฉกแม็กควายช้าบางทีก็โดนเข้าอะไรเงี้ยก็จะทำให้แมนยูเนี่ยขึ้นบอลลำบาก ฝั่งซ้ายฝั่งดาโลเอง ก็ ขึ้นไม่ค่อยได้ลำบากเจอมินเตเข้าไปฮะ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยมีอามัดเดียโลเนี่ยแหละที่พอช่วงต้นเกมแหละมิโตมะพอแอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูได้หลังจากนั้นแมนยูก็ครองบอลได้เยอะแม้ว่าโอกาสเข้าทำจะยังไม่เยอะแต่ว่าเกมทางด้านขวาของแมนยู การเอาตัวรอดของอามัดเดียโลเนี่ยยังถือว่าทำได้ดีแล้วก็เอาตัวรอดได้ดีเลยมีจังหวะหนึ่งที่มุดมุดมุดเข้าไปอ่ะแล้วก็ปาดบอลให้เซิร์กซี่เซิร์กซี่ป้ายต่อให้บรูโน่ยิงแป๊ก มันก็เลยไปเข้ามือของไอ้แฟร์บุคเคนนะฮะแล้วก็สุดท้ายไอ้แฟร์บุคเคนเนี่ยเห็นละหลายๆจังหวะพอนักเตะแมนยูแม่งวิ่งเข้าไปกดดันแม่งเปิดออกข้างบ้างเปิดไม่ดีบ้างแล้วสุดท้ายจังหวะที่แมนยูแม่งได้ประตูก็ เปิดไม่ดีนี่แหละเปิดไม่ให้เพื่อนรู้สึกจะเป็นจังหวะที่ไอ้ ไอ้น่าจะเป็นทางเมนูหรือเปล่านะที่ อยู่ใกล้นักเตะของไบรตันและสุดท้ายก็โดนนักเตะแมนยูแซะบอลมาได้พอบอลไปถึงโจชัวเซิร์ซี่ที่อยู่ในกรอบเขตโทษ ไอ้ บาเลบ้ามาจากไหนไม่รู้กระโดด เหนียวคอ เซิร์กซี่ เรียบร้อยดีครับจุดโทษฮะและบรูโน่ก็ซัดไม่พลาดฮะไอ้ แฟร์บุคเคนก็พุ่งไปผิดทางฮะแล้วก็ ถือว่าพอได้ประตูตีเสมอ ทั้งสองทีม ก็กลับมาสูสีอีกรอบหนึ่งคือไอ้ไบรตันเองก็ พยายามจะบุกขึ้นไปหน้ากรอบเขตโทษแมนยูก็โดนแมนยูตัดได้บล็อกได้แบบส่วนแมนยูเองพอจะบุกขึ้นไปก็โดนไบรตันบล็อกได้มันส่วนใหญ่ก็จะเกม ปะทะแล้วก็ ชิงเหลี่ยมกันตรงกลางสนามนี่แหละอูกาเต้ไอเมนูบรูโน่เซิร์กซี่เนี่ยถือว่าก็ ก็โอเคประมาณนึงแต่ว่าหลังจากที่ได้ประตูตีเสมอโอกาสลุ้นประตูก็ไม่ได้มีมากทั้งสองฝั่งสักเท่าไหร่ดังนั้นจบครึ่งแรกก็เลยจบไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะไปดูสถิติแป๊บหนึ่งก่อน ก่อนที่จะมาคุยถึงตัวนักเตะนะ สถิติที่จบไปในครึ่งแรกเนี่ย ไบรตันเนี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครองบอลแมนยูประมาณสี่สิบแปดนะยิงเข้ากรอบคนละครั้งก็คือลูกที่เป็นประตูนะแต่ว่าโอกาสยิงทั้งหมดเนี่ยไบรตันสามส่วน Nohn United มีสี่นะฮะ ก็ไบรตันเนี่ยได้ใบเหลืองไปแล้วสองใบนะครับผมก็ถือว่า อ่าก็ถือว่าเออ โดนหน้าโดนใบเหลืองแหละสำหรับไบรตันก็มีจังหวะไอ้บาเลบ้าเนี่ยแหละแล้วก็อีกจังหวะก็คือ เอ่อมินเตมั้งที่ไปทำฟาวล์มาไทเดลิกนะครับผมในช่วงที่เดลิกเคลียร์บอลนะไอ้ลูกที่ไบรตันกำลังยิงได้แล้วดาโลบล็อกอ่ะแล้วก็ไอ้เดลิกเคลียร์กลายเป็นว่ามินเตมาเข้าชาร์จนะครับผม ก็โดยรวมผมว่ายังโอเคยังพอที่จะได้ลุ้นกันอยู่ทั้งสองฝั่งไบรตันก็ยังพอที่จะมีโอกาสแมนยูก็ยังพอที่จะมีโอกาสในครึ่งหลังเกมยังดู ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะ นักเตะแมนยูที่เล่นในครึ่งแรกวันนี้ผมว่า อุกาเต้ก็ยังโอเคนะจังหวะเล่นเกมในแดนกลางยังถือว่าก็ ไม่ได้ดูแย่ก็ดูได้ตามมาตรฐานของตัวเองเพราะว่า หลังจากที่ลงเล่นไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าแดนกลางเนี่ยเวลาแมนยูเล่นเนี่ยอุกาเต้จะห้อยเป็นตัวรับแต่ว่าไอเมนูจะถูกดันไปเป็นเหมือนมิดฟิลด์ตัวกลางขนาดข้างด้วยอามัดแล้วก็บรูโน่แฟร์นันด์นะครับผม ส่วนตัวรุกเนี่ยผมว่าเซิร์กซี่มีประโยชน์มากกว่า ลาสมุทฮอยลุนเยอะนะมีบางจังหวะที่พอเซิร์กซี่มันเก็บบอลได้คือจังหวะมันดีอ่ะเหมือนมันจับจังหวะตัวเองได้ไอเซิร์กซี่ในระยะหลังๆนะพอได้บอลปุ๊บ เห็นจังหวะแม่งกระชากไหมกระชากดึงบอลหลบนักเตะของไบรตันนี่เหมือนกับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเลยโอ้โห หลายตัวเหมือนกันที่ที่ที่ต้องหัวปักหัวปั๊มล้มขมำอ่ะจากลูกการดึงบอลของทางไอ โจชัวเซิร์กซี่อ่ะแล้วก็จ่ายบอลได้ค่อนข้างดีนะถือว่า เชื่อมบอลให้เพื่อนอ่ะโอเคเลยนะครับผมอ่ะก็ถือว่ายังพอดูดีมีอนาคตอยู่สำหรับไอ้เจ้าเซิร์กซี่กับการเป็นตัวเชื่อมเกมรุกของแมนยูไนเต็ดนะฮะ คอมเมนต์กันหน่อยนะคุณวิไลทองบอกว่าสวัสดีครับแอดแมนยูเสียประตูเร็วมากครองบอลก็แทบจะไม่ได้เลยจริงๆครองบอลก็เยอะเหมือนกัน คุณได้เล่นคีย์บอร์ดบอกว่าอาการหนักตลอดแมนยูไม่มีนัดไหนที่ชนะสบายๆเลยถูกต้องนะฮะต้องออกบอลเร็วทำเกมนี้ต้องพยายามช่วยกันเล่นเพราะไบรตันเล่นเร็วถูกฮะไบรตันเนี่ยเข้าเร็วมากนะจะเห็นว่า เกมอ่ะเวลาแมนยูถอยมาบิวอัพในแดนหลังเมื่อไหร่ไบรตันแม่งดันขึ้นมาปึ๊บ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 อย่างน้อย เวลามึงจะถ่ายบอลหากันมึงต้องจ่ายบอลยากเพราะไบรตันแม่งขึ้นมาเร็วพอจ่ายบอลยากปุ๊บเปิดบอลถ้าไม่แม่นจริงก็จะต้องไปวัดจังหวะว่าเออจะ แย่งกับไบรตันได้หรือเปล่าหรือบางจังหวะที่เห็นนักเตะแมนยูกองหลังเนี่ยเวลาโดนบีบพอเตะขึ้นหน้ามา ไปที่พื้นที่ว่างตลอดไม่มีนักเตะไม่มีเพื่อน หรือตัวรุกของแมนยูอยู่ตรงนั้นก็กลายเป็นว่ามันเหมือนเตะบอลทิ้งไปเปล่าๆนะ คุณธนวัฒน์บอกว่าดาโลหลุดเดี่ยวสองครั้ง แต่ไม่แตะออกด้านกว้างเลยก็สองจังหวะที่ดาโลเนี่ยได้บอลหลุดขึ้นไปโดนมินเตเสียบสกัดตลอดฮะก็ยังไม่ชนะ มินเตนะฮะก็ ต้องรอดูต่อไปเสียดายที่มันน่าจะไปได้ดีมากกว่านั้นนะจังหวะเหล่านั้นมันน่าจะได้แบบไปได้ถึงแบบจังหวะพื้นที่สุดท้ายแล้วแบบได้พอลุ้นประตูบ้างกลายเป็นว่าไปโดน ตัด ตัดซะก่อนนะฮะก็ยังไปต่อไม่ได้สำหรับเดโกดาโลนะ คุณ ดี เอ็ม บอกว่าเราดูครึ่งหลังครับการแก้เกมของโมลิมคุณดีไว้บอกขอสามแต้มครึ่งหลังอาจจะพลิกเฉือนชนะไบรตันก็ได้ครับขอแค่มันมีสมาธิกว่านี้เห็นด้วยนะฮะ คุณดีไว้บอกช่วยกันเล่นช่วยกันวิ่งเดี๋ยวก็มีโอกาสถูกต้องนะฮะคุณปฏิบอกว่าเล่นได้ดีมากๆทรงบอลดีก็ รอดูกันในครึ่งหลังครับว่าจะยังพอพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าแต่โดยรวมก็ไม่ได้ดูแย่นะแมนยูไนเต็ดในครึ่งแรกครับ คุณปฏิบอกว่าตั้งแต่เจอลิเวอร์พูลมาก็เล่นดีเลยก็ถือว่าดูทรงดีมีอนาคตมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ จะเห็นได้ว่าตอนช่วงธันวาคมช่วงเดือนแรกของอโมริมที่มาเนี่ยสองเดือนแรกของอโมริมที่มาเนี่ย ยังมีการ rotation นักเตะเพื่อที่จะสลับตัวผู้เล่นเพื่อให้เห็นว่าใครเล่นได้ในตำแหน่ง ที่อโมริมวางระบบเอาไว้นะครับคือจะเห็นว่าตัวผู้เล่นมันสลับตลอดนะในช่วงปีที่แล้วแต่พอมาปีนี้เนี่ย เริ่มเป็นผู้เล่นตัวหลักๆและไม่มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นมากเท่าที่ควรถ้านักเตะไม่ล้านักเตะไม่เจ็บเนี่ยก็จะเป็นชุดเล่นผู้เล่นชุดเดิมๆดังนั้นความเข้าใจของเกมความเข้าใจของระบบเนี่ยก็จะดูมีมากขึ้นนะก็รอดูกันยาวๆว่าแมนยูจะ เป็นยังไงในการคุมทีมของโมริมกับสามห้าสองนะฮะอ่ะไปดูบอลในครึ่งหลังครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจบเกมแมนยูจะจบลงตรงไหนนะครับผมสำหรับเกมวันนี้ที่เจอกับไบรตันครึ่งแรก หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังมาลุ้นกันต่อนะฮะ